สำหรับหลายๆท่านที่ไปทำงานต่างแดน หรือ ไปอยู่ต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างจังหวัดไม่ได้กลับมาบ้านนาน ก็จะนำภาพมุมสูงของบึงโขงหลง บางส่วนมาให้ท่านได้หายคิดถึงบ้าน ก็จะนำเสนอภาพมุมสูงนี้เป็นระยะระยะ ก็ฝาก ทุกท่านติดตาม ตรงนี้ก็เป็นหนองบัวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น หอพระนะครับ บ้านสว่างพัฒนาหอพระหลักเมืองนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็เคยเป็นที่ลงเบ็ดของหลายๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็ กลายเป็นพื้นที่ ปลูกบ้านทำสวนไปหมดแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆก็เป็นบ้านบึงโขงหลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนขนาบบึงนะครับ หรือสวนเฉลิมพระเกียรติ ตรงนี้ก็เป็นลานแปดเทพนะครับสำหรับ ที่ ให้ท่านสายมูนะครับ ได้มา ชมได้มาเยี่ยม แล้วก็ถัดมานิดนึงก็จะเป็นท่าเรือชุมชนเทศบาลตำบลบึงโขงหลง นะครับ ก็ยังให้บริการอยู่นะครับ ทุกวันนี้ ท่านที่จะไปเที่ยวเกาะดอนโพดอนแก้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะทำภาพมุมสูง อีกหลายๆที่ที่สำคัญให้ท่านหายคิดถึงบ้าน เท่านี้สวัสดีครับ